ซัด
เราจะไป ขุนแม่ยะ
อ๋อจะกลับกรุงเทพครับ
โอเคครับ
หารถกลับหมอชิต
ทางไหน
ได้ครับเด็กอะ
ผมนั่งหลังผมนั่งหลังครับ
กินอะไรกินหมด ทำอะไรก็ได้เงิน ให้อะไรถึงจะพอเอาแต่ดีไม่ได้เมาแต่โดน เวลาจะพอเลยจะหยุด
แล้ว
ใช่ใช่ ข้าวจะออกปากครับ จุกแล้ว
ที่มีรถติดอยู่คันหนึ่ง
รถตกไม่รถติด
ตอนนี้ก็รอรถสวนทางกันออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอรถเขาลงหมดแล้วเราค่อยขึ้นไปตอนนี้รถเยอะมาก
จริงเหรอครับ
ครับเพราะว่าเมื่อกี้มีรถติดอยู่
รถตกครับไม่รถติด
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วอีกแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้ก็ไปเดินทางกลับแล้วนะครับ ได้เสียวอีกแล้ว